หนึ่ง สอง มือตีกลอง ตะล็อกต๊อกแต๊ก สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปด ยิงปืนแฝดดังปั้งปั้งปั้ง เก้า 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันถึงหน่วยการเรียนรู้ โลกสวยด้วยสีสันค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นไหมคะ โลกของเรามีสีสันมากมายเลยค่ะ สีสันเหล่านี้ทำให้โลกของเราเป็นยังไงคะเด็กๆ น่าอยู่น่าสนใจใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อวานนี้คุณครูพาเด็กๆ ไปสำรวจดูสีสันที่อยู่ตามธรรมชาติรอบๆ ตัวของเราแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้ที่มาของสีที่มาจากธรรมชาติค่ะ ว่ามาจากไหนบ้างนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ แล้วเราก็ทดลองกันนะคะว่า สีจากธรรมชาติเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูนะคะว่าสีที่มาจากธรรมชาติมาจากไหนกันบ้างค่ะ วันนี้คุณครูพาเด็กๆ นะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสีที่มาจากธรรมชาติแล้วนำไปใช้ทำอาหารได้ด้วยค่ะเด็กๆ มีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆ เห็นรูปภาพไหมคะ รูปภาพมีอะไรบ้างที่เด็กๆ คุ้นเคยและเด็กๆ รู้จักบ้างคะ ค่ะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ สิ่งแรกก็คือ ดอกอะไรคะ ที่บ้านน้องริต้ามีเยอะแยะมากเลยค่ะ คุณครูเห็นริต้าช่วยคุณยายเก็บด้วยนะคะ นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรคะ ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชัน เมื่อเรามองเข้าไปแล้วมีสีอะไรคะเด็กๆ มีสีน้ำเงินอมม่วงนะคะ เมื่อเด็กๆ นำไปทำน้ำอัญชันนะคะ น้ำที่ได้ออกมาสกัดออกมาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ พอเราผสมมะนาวนะคะ บีบมะนาวเข้าไป สีนั้นจะกลายเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆ ลองไปทดลองที่บ้านดูนะคะ ถ้าเด็กๆ มีดอกอัญชันค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ นี่คือดอกอะไรคะ นี่คือดอกกระเจี๊ยบ เด็กๆ ลองพูดตามคุณครูสิคะ ดอกกระเจี๊ยบ ค่ะ ดอกกระเจี๊ยบให้สีแดงนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหน่อยนึงค่ะเด็กๆ เมื่อนำสกัดไปเป็นน้ำกระเจี๊ยบ จะให้สีแดง อมเปรี้ยวนะคะ เมื่อเรากินเข้าไปดื่มเข้าไปจะรู้สึกเปรี้ยวๆ ผสมน้ำเชื่อมรสชาติจะอร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูต่อไปกันนะคะ นี่เขาเรียกว่า ขมิ้นชัน เด็กๆ พูดตามคุณครูสิคะ ขมิ้นชัน ขมิ้นชัน ขมิ้นชันนะคะ จะให้สีเหลืองนะคะ หัวของมันจะอยู่ใต้ดินนะคะ เรานำขมิ้นชันมาทาผิวให้กับเด็กเล็กๆนะคะ ตอนเด็กๆ ถ้าเด็กๆโดนยุงกัด ผู้ปกครองนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณยาย มักจะนำขมิ้นชันมาทาที่รอยยุงกัดใช่ไหมคะ จะทำให้รอยยุงกัดของเราหายดีขึ้นนั่นเองค่ะ สีของมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ นำไปใช้ปรุงอาหารนะคะ ดับกลิ่นคาวได้ด้วยค่ะเด็กๆ นี่เขาเรียกว่าขมิ้นนะคะ ขมิ้นชัน ต่อไปค่ะเด็กๆ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ เด็กๆหลายๆคนคุ้นเคยดี เพราะสิ่งนี้นำไปใช้ดับกลิ่นนะคะ ในรถนะคะ ในตู้เสื้อผ้า และนำไปปรุงทำอาหารได้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าใบเตย เด็กพูดตามคุณครูสิคะ ใบเตย ใช่แล้วค่ะ ใบเตยมีกลิ่นหอมๆนั่นเองค่ะ นำไปผสมน้ำสกัดออกมาจะให้สีเขียวอ่อนนะคะ เด็กๆ เมื่อนำไปผสมอาหาร เช่น ทำเป็นวุ้นกะทิ วุ้นดอก วุ้นใบเตยนะคะ จะให้เป็นสีเขียวอ่อน หรือทำเป็นน้ำใบเตย ก็จะให้สีเขียวอ่อนๆนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คือ งาดำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพูดตามคุณครูสิคะว่า งาดำ งาดำ งาดำนะคะ จะให้สีดำนั่นเองค่ะเด็กๆ เขาจะนำเมล็ดงาดำนั้นนะคะ ไปคั่วให้เกิดหอมนะคะ กลิ่นหอมๆ แล้วนำไปผสมกับอาหารนะคะ อาจจะเอาไปคลุกข้าว เอาผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ เช่น น้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อดื่มเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกหอมๆ แล้วให้สีอะไรคะเด็กๆ สีดำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรอีกบ้าง นี่เขาเรียกว่า บีทรูท เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ บีทรูท บีทรูทนะคะ ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับแครอท ซึ่งนำหัวของมันนะคะ นำมาทำเป็นอาหาร ส่วนมากเราจะนำไปใช้ปรุงกับสลัดต่างๆนะคะ และก็นำไปทำน้ำนะคะ น้ำสมุนไพร น้ำผักผลไม้นะคะ ให้สีอะไรคะเด็กๆ บีทรูท ให้สีแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นอะไรคะ แครอท แครอทใช่ไหมคะเด็กๆ รู้จักหรือเปล่า แครอทจะให้สีส้มนะคะ เรามักจะเห็นแครอทในอาหารชนิดต่างๆนะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งให้สีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ฟักทอง ฟักทอง ค่ะ ฟักทองให้สีเหลืองนะคะ เด็กๆจะเห็นอาหารที่ทำมาจากฟักทองจะให้สีเหลืองนะคะ บนจานอาหารของเด็กๆ ฟักทองก็จะเมื่อนำไปนึ่งนำไปปรุงรสแล้วมันก็จะให้รสหวานๆนั่นเองค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะ มันม่วง มันม่วง มันม่วงให้สีอะไรคะเด็กๆ สีม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ขนมไข่ที่ทำมาจากมันม่วง ก็จะให้เป็นสีม่วงๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ผักผลไม้ต่างๆทำที่เป็นธรรมชาติให้สีสันต่างๆได้ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทดลองดูสีที่ได้จากธรรมชาติรอบตัวเรานะคะ ซึ่งคุณครูหาตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ ด้วยกันทั้งหมดกี่อย่างนะคะ เรามาช่วยกันนับกันก่อนว่ามีกี่อย่างนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมามีอยู่ 5 อย่างค่ะเด็กๆ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ สิ่งแรกเรียกว่า ใบเตยค่ะเด็กๆ ใบเตย สิ่งที่สองนะคะ เรียกว่าดอกผักปรังค่ะเด็กๆ ดอกผักปรังนะคะ สิ่งที่สามเรียกว่า ถ่านค่ะเด็กๆ ถ่าน สิ่งที่สี่คือ ดอกชวนชมนะคะ ดอกชวนชม และสิ่งที่ห้าก็คือ มะกรูด มะกรูดค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทดลองนะคะว่าสีสันแตกต่างกันแบบนี้ พอเรานำมาทดลองดูนะคะ จะให้สีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ก็มีสีสันแตกต่างกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากให้เด็กๆลองไปทดลองที่บ้านนะคะ ว่าสีที่ได้จากธรรมชาติรอบๆตัวเด็กๆมีอะไรบ้าง แล้วมีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย